ใส่กับกระเทียมโอ้ยมันหอม ต้นมันบ่ใหญ่เลยครับเนี่ยไอ้สะระแหน่ปลูกเอง คำใหญ่ๆ หอมเลยเด็ดเขาได้เด็ดบ้างหันเลย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาอยู่กับผมอีกแล้วครับมอดพาลุยพาหิวครับ มื้อนี้ก็นี่ครับ อาหารแบบ บ้านๆครับแต่รสชาติระดับภัตตาคาร ก้อยหน่อไม้ส้ม จะมากินข้าวครับมื้อนี้ก็ ผักแก้มก็บ่มีหยังหลายเด้อครับ บักแตงมีสองหน่วย กระเทียมครับ อันนี้ก็บักตูมฝรั่ง กับสิมีนี่นะครับผักชีใบเลื่อย สะระแหน่สะระแหน่ ทั้งเบิดนี่ปลูกเอง ยกเว้นบักแตง บักแตงซื้อมาเอ้ยกับกระเทียมนะครับกระเทียมนะ นะพี่น้องก็ บ่ต้องเว้าหยังหลาย ยัดอย่างเดียวครับ ข้าวเหนียวก็นี่ครับ ห่อนๆเลยห่อนๆเลย มาแล้วครับรถมาแล้ว ก็ เคลียร์ทางก่อนเคลียร์ทางก่อน บ่ต้องเว้าหยังไรพี่น้องยัดเลยครับ แหกหมานแหกหมาน แหกหมานแหกหมานคำแรกแหกหมาน เอาผักชีไปเลยนำเข้าไปนำ นี่พี่น้องคำโอโอเลยผมอะสไตล์ผมมันต้องคำโอโอ ขอท่าพี่น้องขอท่า อาหารบ้านๆ แต่ว่ารสชาติ ระดับภัตตาคารเลย ก้อยหน่อไม้ส้ม ใส่กับกระเทียมโอ้ยมันหอม ต้นมันบ่ใหญ่เลยครับเนี่ยไอ้สะระแหน่ปลูกเอง คำใหญ่ๆ มาเลยพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับ ผมมีหมวกพริกหน่วยมาแกมพร้อม ย่านเผ็ดบ่พอ บอกประเภทว่า แซ่บเล็บรุดตัวเนี่ย คำโอโอคำโอโอเนี่ยพี่น้อง หอมเลยเด็ดมันได้เด็ดมาหันเลย สาระแหน่สาระแหน่ เอาท่าเลยพี่น้อง ของเห็นมั้ยครับเนี่ย มึงหน้าตา ก้อยหน่อไม้ส้มเพิ่น เขาทาอยู่ โอ้ ได้การด้วย บักพริกผงผมก็ขัวขัวไหม้เมื่อวานเนี่ย ครับ ขอเองไม่ต้องหอม ขอทาไปพี่น้อง ลองเฮ็ดกินมั้งนะครับเฮ็ดบ่ยากดอก ครับโอโอคำโอโอ มาตรฐาน รถ ธรรมดาครับอยู่บ้านผมอยู่ติดทาง ขี่ค่อยๆบ่ว่าดอกเดี๋ยวจะเหยียบปาดปาดปาดอะ ขอทาพี่น้อง แยกไปก่อน บักลูกโดดเนี่ย ก่อนกลับมาโอ้ วันจนหนาแท้ <coughs> ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บอยู่เด้ อาหารบ้านๆรสชาติระดับภัตตาคารเลยเนี่ย โอ้ฮ้อน เหงื่อออกแล้วพี่น้องฮ้อน แล่นสวนไปสวนมาแท้รถบัดนี้ บ่เห็นมาหลายพอพี่น้อง คือสิเอาบ่เบิดดอก ว่า เบิดแม้ซ้ำนี่หนึ่ง เข้าท่าไปลองเข้าท่า เข้าท่าปันเรือ ผักบ่มีครับพี่น้องเพราะว่า ได้เก็บแต่อยู่กับบ้าน บ่ได้ไปตลาดครับ ยันพี่น้องคิดถึงว่าเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เลยได้นี่แหละครับ ก้อยหน่อไม้ส้ม นะพี่น้องก็ พอแล้วครับบ่ไหวอิ่ม <laughs> ก็ผมขอฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ คาดว่ามักคลิปแบบ อยู่กินแบบนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผม และที่สำคัญมันสิเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผม ในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ มันก็นัวคือเก่าอยู่ครับ